สวัสดีครับ วันนี้นำรถประจำตัว มาเช็คลม เช็คน้ำมันเครื่อง เพื่อจะออกเดินทางไปเที่ยว
เติมน้ำมัน
นะครับเพื่อจะออกเดินทางไปเที่ยว กับเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อว่าเพื่อนเปียกเขาทำR PIAK Channel อยู่
ครับ
เขามาชวนว่าเอ๊ะเพื่อนเราไปเที่ยวกัน นะครับภาคตะวันออกจังหวัดตราดจันทบุรีระยอง ใน โอกาสที่พวกเราเข้าสู่วัยสูงวัยเราจะไปเที่ยวแบบผู้สูงวัย
วันแรกไปดูบอล
นะครับด้วยรถฟอร์ดคันนี้ วันนี้วันที่2มีนาคม2567พรุ่งนี้เราจะเดินทางครับ โปรแกรมเที่ยวของเราเป็นอย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมครับหนึ่งเราจะไป ที่บุรีรัมย์เพราะเราชอบฟุตบอล เราจะไปดูบิ๊กแมตช์การแข่งขันฟุตบอลที่บุรีรัมย์ระหว่างบุรีรัมย์กับทรูแบงคอก เราก็จะนอนที่บุรีรัมย์1คืน เช้าวันที่4เราจะเดินทางไปจังหวัดตราดเราจะนอนที่จังหวัดตราด2คืน คืนแรกเราจะไปนอนสุดเขตประเทศไทยครับ แล้วก็กลับมานอนตราดที่ ในเมืองนะครับอีก2วันเราจะนอนที่จันทบุรีและวันสุดท้ายเราจะนอนที่จังหวัดระยอง นะครับแล้วก็เดินทางกัน รายละเอียดจะเป็นยังไงผมอยากให้ทุกท่านติดตามชมนะครับการท่องเที่ยวแบบวัยผู้สูงอายุ ส่วนตัวผมนั้น ไปเที่ยวกับR•PIAK จริงๆก็อยากจะไปถ่ายรูป นะครับนิ่งๆหรือว่าไป สนุกสนานกันธรรมดาแต่R•PIAK ว่าช่วยเป็นผู้บรรยายให้หน่อย คิดแล้วก็น่าจะสนุกครับ แต่ไปถ่ายรูปนิ่งๆแล้วก็เดินเล่นชายหาดถ่ายรูปตัวเอง แม่ก็ ดี นะครับเพิ่มบรรยากาศ นะครับไม่ได้คิดจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วครับแต่ว่ามันน่าจะสนุกครับกับคอนเซปต์ที่พี่เปียกให้มา พรุ่งนี้ออกเดินทางครับ3มีนาคม2567เชิญติดตามครับสวัสดีครับ
นี่คือเส้นทางจากบุรีรัมย์ไปตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ เมื่อวานเพื่อนจูมาสมทบและได้ดูบอลครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าเพื่อเดินทางไปจังหวัดตราดครับ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์
ออกจากวงเวียน
โอ้มันรู้อีกว่าเป็นวงเวียนเหรอเนี่ยโอ้
ออกจาก
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
เก่งจังเว้ย
55 กิโล ก่อนนะ <coughs> เดี๋ยวซ้ายนะครับ
อุบลบุรีรัมย์ไกลไหม
ไกลอยู่นะ
ไกลนะ
วันนั้นออกจากบ้านโก้ก็ออกแต่เช้าเหมือนกันเนาะ
ใช่
กว่าจะมาถึง
ขับต่อไปอีก
บุรีรัมย์
15 กิโลเมตร
เลยเที่ยงแล้วไป
ที่4 ชั่วโมง
โอ้ร้านนี้แนะนำเลยครับ มานางรองต้องมา ต้องเลยครับ เปิดตั้งแต่6 โมงถึง2 ทุ่ม
มา
ขาหมู
โอ้เขาเปิดเช้าอีกเนาะดีเนาะ
ร้านอะไรเนี่ยร้านอะไรนั่น
ลัคนา
ลัคนานะครับนางรอง
ชื่อว่า
นี่มีเพื่อนมี
รอนางที่นางรอง
คนแนะนำมาว่าเจ้านี้อร่อย ใช่เต้าหู้ป่ะ
หลายเมนูอะเพียง ขาหมู ไส้หมู
อร่อยไม่อร่อยดูนะครับ
เยี่ยม
ไม่ใช่ ถนนดินแดงตาพญา อ้าวถูกแล้วไหม ชี้ไปอารัน แก้วตรงไป ผ่านตาพญาก่อนวะ ตาพญา53ถนนเส้นนี้มันจะ ผ่าข้าม ทะเลสาบสองข้างเลยเนี่ย
ไป
นี่เนี่ยทะเลสาบสองข้าง
ป่าดงใหญ่
ป่าดงใหญ่เนาะ
เขตวนอุทยานป่าดงใหญ่
ป่าดงใหญ่
ดูว่าหลับอ่ะ มันคือตีเสียนจังซี่วะกูเพิ่งเคยเห็น
ตกกอกลางนะ
ถามพอให้เฮาเว้าว่าเฮาเป็นคนไทยบ่
เออ เออนั่นล่ะ
เฮาก็ต้องสนทนานำเขา
เออ
คันบอก
เปิดไปปุ๊บร้องเพลงชาติเลยอ่ะ
เฮ้ยจับไปจ้าเฮ้ยแปลกๆแล้วว่างี้
เขาก็จะขอบัตร
ลงมาร้องเพลงชาติสิ
เออ อันนี้ชาติจริง
ขอดูบัตร
อันนี้สำเนียงจังซี่แสดงบ่เบิ่งละบัดอะแท้ไทย
เออ ถ่ายพอท่าน มันผ่านวงเวียนมา
สระแก้ว94
เป็นยังไง
ประมาณ100 โล
วงเวียนพูดผิด
เอ้ยไป3395แล้วใช่ไหมเนี่ย
เราเลี้ยวเราไปทางนี้ นี่มันไปเข้ามันจะเข้า3486
นี่ใช่ไหม
3486
เลข
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3395
395
พูด นางรอง
โอ้
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3395 อีก 25 กิโลเมตร
มันจะมีเลี้ยวที่มันจะเป็นกักกักกักเขล่า
ต่อไปยังถนนเทศบาล
รับทราบรับทราบ
เรามาถึงสระแก้วแล้วนะครับขวามือเลี้ยวไปสระแก้ว
เข้าเมือง
เข้าเมืองสระแก้ว
ขับต่อไปบนถนนเทศบาลอีก
เลี่ยง
1 กิโลเมตร
คนเพไทย
คลองหาดคลองหาดอำเภอคลองหาดไหมที่เราจะไป
ไปคลองใหญ่
เลี้ยวขวา
แล้วขวา
นี่จันทบุรีตราด
จันทบุรีตราดเลี้ยวไปอำเภอ คลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่ตำบลหาดเล็กวะเห็นปะ
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทศบาล
อันนี้สระแก้วใช่ไหม
สระแก้วครับ
เออ
เหลืออีก280กิโลครับ
โอ้สบายสบาย กินข้าวเที่ยงยังทันเลยนะที่นู่น
กินข้าวเที่ยงอยู่
อยู่ตราดนะเอามาแล้วค่อยเข้า
ได้
กินข้าวเที่ยงอยู่ตราดเลยได้นะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน
ไม่ค่อยหิวไง
ทีนี้เราค่อย
เทศบาล
ใช่เพราะมันไม่มีที่เที่ยวเท่าไหร่ใช่
มีเวลาครึ่งวันไปหาเลาะอยู่ตราด
ใช่ใช่
โอ้เราได้กำไรนะเราได้กำไรนะ
เผื่อ ได้วางแผนว่าเออจะซื้ออะไรมื้อเย็นกินเนาะ
ได้กำไรที่เราได้ไปเที่ยวเพิ่มมีเวลาเที่ยวตราด
อีก400 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข 3395
เพื่อนปิ่นจะได้มีเวลา อะไรนะสัมผัสบรรยากาศใช่ไหม
มาเหมือนกัน
กับเครื่องดื่มเย็น
ถ้าอีสานมาเที่ยวทะเลนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเอาน้ำทะเลมาฝากเนี่ยมาใส่ขวดกระบาล
อันดับแรกคือซิมก่อน
ชิมก่อน
ว่าเด็กหน่อยมันเข้มไม่ดีบ่แต่มัน
เล็กน้อย ดีว่า
เข้ม
ไปเห็นปูร่มเลยตื่นตัวโอ้ดีว่าเคยเห็นแปลกปูร่ม แก้วไปจันทบุรี
140 กว่าโลครับ
140 กว่าโลนะครับจอดเลยดีกว่า มาแล้ว
สวยมึงรู้มันวัดอย่างคือสั่งคักสั่งเนี่ยไปท้ายมันก็เอา
วัดนี้อยู่ซ้ายมือพอดีนะครับ ระหว่างทาง แล้วก็พอมีเวลาเรามาแวะชมกันครับ R•PIAK จะถ่ายบรรยากาศ ในวัดให้ เราได้ชมกันนะครับว่า มีอะไรบ้าง วัดนี้สายมูไม่ควรพลาดนะครับ ต้องแวะให้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อนะครับ ไม่มีป้ายบอกนะแต่เราไป จันทบุรีตรงไปนะ จันทบุรี111 กิโลครับ
คลองหาดเลยละนี่แหละ
คลองหาดวิทยา อันนี้ ตำบลคลองหาดใช่ไหมเนี่ย
นี่ของหาดของเรามันไป
ถูกต้อง
ปลายแหลมเลย
ไปแล้วนี่ตำบลคลองหาดนะครับ
คลองใหญ่
ไปก็ต่อไปก็ไป
ก็แสดงว่าแถวนี้ชอบตั้งชื่ออำเภอขึ้นต้นด้วยคลอง
คลองใหญ่ที่เราจะไป
คลองหาด คลองใหญ่อะไรเงี้ยนะครับแสดงว่ามันใกล้ ทะเล
สถานที่เที่ยว เทศบาลตำบลคลองหาดครับนี่เราผ่านมา
แต่ก่อนนี่
แล้วก็ไล่ข้าวโพดนะครับ รู้สึกบรรยากาศจะเริ่มจะเป็น สวนผลไม้พ้นดินดี เข้าใกล้จันทบุรีแล้วจังหวัดขึ้นชื่อเรื่องของผลไม้นะครับ มีสวนลำไย
เขาตางอกนะครับนะครับ โอ้รูปเขาแปลกเนาะ
ซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข
แล้วก็หนึ่งซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
3426
นี่นะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
นี่ใช่ไหม
ใช่ เลี้ยวซ้ายหมายเลข3426
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3426 อีก 10 กิโลเมตร
เลี้ยวขวานะครับ ถนน3424นะครับ ที่ไม่เคยมาเลยไม่รู้ว่าตรงนี้คือ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3424 อีก 10 กิโลเมตร
ตรงไปครับ เลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้าย
317
นี่ครับ
เดี๋ยวน่าจะมีปั๊ม
อันนี้เป็นสามแยกที่ จะไปจันทบุรี
เลยไม่เข้าตัวเมืองใช่ไหม
วัง น้ำเย็นกับสระแก้วครับตอนนี้เรา ข้างหน้าเราคือ317เนาะแต่เราเลี้ยวซ้ายไปจันทบุรีครับเพื่อจะไปตราดตัวนี้คือบ้านใหม่
ตั้ง 3
เลี้ยวซ้ายครับ โอ้ถนน
ขับต่อไปอีก 23 กิโลเมตร
จะต้องสี่เลนเลยไปสี่เลนครับ317นะต้องสี่เลนเนาะ เซเว่นมีแล้ว
แสดงว่าเดี๋ยวก็ต้องเจอปั๊ม
ตรงไปที่จันทบุรีครับ จุดผ่านแดนบ้านแหลม ถนนสวยมากนะครับ317ถนนดีมากนะครับ
เราไปรู้ที่3193ถูกไหม317
317
ตอนนี้เราอยู่ในบน
317ยาวเลยอ่ะ
นี่เราอยู่บน317
เออ ก็ตรงไปเรื่อยๆ
อันอำเภอโป่งน้ำร้อนนี่
อำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ
ดังไหม
เราตรงไปจันทบุรี
ตรงไปห้องถามจันทร์
38
เจ้าแม่
ศาลเจ้าแม่เขาเกลือ
แล้วนี่คือวันอาทิตย์
เราเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเลย
และไอ้ที่เลี้ยวบอกเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหม
มันจะเป็นมันก็ใช่
มันเป็นทางมาลอด
มันก็ใช่
มาเจอตรงนี้แหละ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 3546 อีก 1.5 กิโลเมตร อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3277
ดูทรงเหมือนหนองบัวลำพูเว้ย
นี่อะไรไม่รู้
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3277 อีก 27 กิโลเมตร
ตราด70เรากำลังผ่านขับผ่าน
เราผ่านเลย
สวนผลไม้
ผลไม้นะครับ ข้างๆน่าจะเป็นทุเรียนเนาะ
ทุเรียนล่าง
เราเข้ามาในจังหวัดจันทบุรีนะจังหวัด
ผลไม้
ผลไม้
รอยต่อจันทบุรีกับตราด
ใน ตราด
มีต้นคูณมีบักเขียบนะครับบักเขียบต้องไปแถวเขาใหญ่
เขาใหญ่ครับ
น้อยหนามันต้อง
กลางดงเขาไอ้เนี่ยปากช่อง โอ้ยนี่เปียกถ่ายให้เห็นหมอกหน่อย นี่เมืองจันทร์เขาบอก หมอกสวยเนี่ย
เดินข้างหน้าเลย
ฝนลงแล้วนี่ ดูดิหมอกเต็มเลย
นี่ไม่ใช่หน้าหนาวนะครับ ไม่ใช่หน้าฝนนะครับ
โอ้โห
หมอกบอกนะครับเลยไม่ใช่อะไรนะหมอก ไม่ใช่ควันโรงงานนะครับ
คลุมโอ้คลุมป่าไม้สวย
<laughs> โอ้ สวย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  ไปสายไปดูไปภูทอกไปดูหมอก
น้อยกว่านี้อีก
บอย ไปคนนี้บอยเห็นหมอก
บ้านหาดเล็ก
เล็ก
บ้านหาดเล็ก
ที่จังหวัดจันทร์
เลี้ยว แองตาก
เราจะเลี้ยวซ้ายไหม
เลี้ยวซ้ายตัวโน้ เราจะไปบ้าน
หมายเลข3 ข้าง
อีก
หาดเล็ก
หน้าเนี่ย
300 เมตร
อ่ะนะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3
อันนี้คือขลุงเหรออำเภอขลุงเหรอ
ขลุง
ขลุงบ่เลยขลุง
ขลุง
ขลุง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3 อีก 40 กิโลเมตร
3 5 ต่างดาว
Welcome to ตราด สนามบิน
อ๋อ
สนามบินตราด
นี่เราอยู่ตลาดนะครับ
เกียวครับ
ไม่ใช่ตลาดนะครับอยู่ตลาดนะบ่อไร่
เออไปบ่อไร่
เลี้ยวซ้ายอำตาดตรงไปครับ
แหลมงอบ
นี่ครับเราจะไปบ้านหาดเหล็กกันนะครับ ที่หมาย
เออแวะศูนย์การค้าชายแดนก่อนก็ได้ เดี๋ยวหาข้าวกินแล้วค่อยว่ากัน
แต่เราจะแวะหาอะไรกินก่อนนะครับ ตอนนี้เที่ยง แต่อากาศเหมือนตอนเย็นเลย
ฝนตก แหลมงอบ
แหลมงอกแหลม
พรุ่งนี้เราเที่ยวแหลมงอบ อำเภอคลองใหญ่25 โลเองใช่ไหม
นี่ก็เกาะช้างนะครับ
เราไปศูนย์การค้าแล้วกัน
เอาไปศูนย์การค้า หาอะไรกินเนาะง่ายเนาะ
อ่า
ครับพี่นะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวกั้งเส้นอะไรครับ
เส้นเล็กครับ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวกั้งเส้นเล็ก
พอ
กั้งหมดเหลือแต่ปู
นะ
เหลือแต่ปูครับ
กั้งหมดใช่ไหมโอ้ยไม่เป็นไรอ่ะ ถ้างั้นเอา หมูแดงก็ได้ ขนมจีบซาลาเปา
อืม ของคนอีสาน อ่า พี่ตุ่มสั่งอะไร
จะมีเป็น
ผม สั่งก๋วยเตี๋ยวกั้งเสียงยายมันหมด กินบะหมี่หมูแดง
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3
คลองใหญ่ เรากำลังมุ่งหน้าไปจุดที่แคบที่สุดในประเทศไทยนะจังหวัดตราดจุดที่แคบที่สุดคือ บ้านหาดเล็ก
นี่หลายเมนูครับ คนที่เขาดูเนี่ยเขาก็จะเห็นเหมือนเราเปียกเห็นเนี่ย
นี่ครับจุดที่แคบที่สุดในประเทศไทยแล้วเรากำลังไปเรื่อยๆ
อ่า อ๋อเหรอ จ้ะอ่า
ซ้ายมือภูเขา ขวามือทะเลครับ
พี่ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยมีแต่กระเป๋าเสื้อผ้าเออใช่ ใช่ถูกสมมุติว่าถ้าเกิดไม่มีครัวจะนึ่งจะอบก็เอาหอยแมงภู่มาปิ้งย่างให้หมด
เที่ยวทริปนี้นะครับเราแบ่งหน้าที่กันนะครับ ผมจะเป็น Navigator ผู้นำทางนะครับ ส่วนจูจะเป็นคนจองที่พักในร้านอาหารครับตุนเป็นพนักงานขับรถหลักครับ แต่ทุกคนก็อยากจะขับรถท่องเที่ยวครับ ถนนสี่เลนดีมากเลย เพราะว่าถนนหมายเลข3อ๋อเนี่ยครับบ้านหาดเล็กเราจะไปนะ32 กิโล ช่วงวันแรกๆต้นทริป ตุนก็ขับรถเป็นหลักนะครับ พอวันต่อๆมาก็สลับกับ จูบ้างนะครับ ถนนหมายเลข3ที่ออกจากจันทบุรีตรงไปที่ตราดนี้ดีมากๆนะครับ รถก็ไม่เยอะอาจจะเป็นเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะเข้าจังหวัดสุดซอยคือจังหวัดตราดนะครับ
เขา ไล่ไปหมดแล้วมั้ง
นอกจากจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแล้ว
คนเขาร้องเรียน
เราจะมาทำอยู่ในเมืองไม่ได้เนาะ
ครับ ชาว กัมพูชาก็ไม่ค่อยได้ข้ามมานะครับ
ขี้ใส่เลย
สังเกตได้นะครับว่า
บ้านแม่ก็เหมือนกัน
รถไม่เยอะ
คนมา
นานๆทีจะมีรถสวนสักคัน
นี่คลองใหญ่แล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
40
หาดเล็ก
ขี่จักรยานก็สนุกด้วยเนี่ย ขึ้นลงลงเนี่ย
เออ
จักรยานก็ดี
ต้องแบกจักรยานมาใส่รถมาด้วยนะ
ปั่นจักรยานก็ดี
ขี่จักรยานออกกำลังกาย
อันนี้ก็จะเป็นตัวตำบลตัวหมู่บ้าน
นี่ไง
ไปจอดนู่นแล้ว ใกล้ๆตลาด
ตลาด
ดูสิเดี๋ยวเข้าทางขวาน่ะถ้ามีช่อง
พอเลยไหม
เออได้ แล้วก็เดินเล่นกันซะก่อน เหรอ
ศูนย์การค้าชายแดนที่นี่ไม่ค่อยคึกคักนะครับ ต่างกันกับที่ท่าเสด็จจังหวัดหนองคายที่คนคึกคัก มากกว่าครับ
ที่ยังสามารถ ป้องกันพูดผีปีศาจ
ร้อน บ่ายนะครับต้องกิน เย็น
ขากลับก็แวะเช็คอิน ส่วนที่แคบที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับ อยู่ระหว่างทางก่อนจะถึงที่พักครับ ถึงแล้วครับบ้านพักติดทะเล ภูทรายนะครับ นี่คือห้องครัวนะครับ เรามาถึงที่พักประมาณ 4 โมง เย็นนะครับ ที่นี่เพียงจัดหาอาหารทะเลตามสั่งให้นะครับ และให้ที่อื่นทำให้นะครับ ตามที่เราต้องการครับ
หาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นะครับและตรงนี้ก็เป็นหอรับประทาน หน้ามืด
ที่พักดีมาก บอกได้เลย โอ้เดี๋ยวต้องทำ
นี่เราสั่งอาหารก่อนเข้ามานะครับ เขามาทยอยมา วันนี้เราจะ กินอาหารดูพระอาทิตย์ตกดิน
ติดหาดเวียงเลยวันนี้
ไหนตรงไหน เล่นทั้งเพลง
เออเล่นวนเล่นทั้งโฟลเดอร์อะไรอย่างเงี้ยมีไหม ทำ
มาชมบรรยากาศบ้านพักติดทะเลนะครับ ของบ้านครูทรายนะครับ ถูกใจเรามากครับ เพราะว่า เงียบสงบนะครับ หาดทรายสะอาดสถานที่เนี่ยแทบจะไม่เห็นขยะเลยนะครับ ที่นี่เหมาะกับครอบครัว มาเป็นหมู่คณะหรือเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยกันนะครับ เราก็นั่งดื่มกิน และชมบรรยากาศบ้างครับบันทึกภาพ พระอาทิตย์ตกน้ำหรือตกทะเลที่นี่สวยงามมากครับ แนะนำนะครับก่อนที่จะเข้ามาที่พักก็ให้ซื้อน้ำดื่มเครื่องดื่ม มานะครับแต่น้ำแข็งที่นี่มีบริการให้ครับ ที่นี่จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติมาเที่ยวนะครับเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะมาเที่ยว จันทร์ กับระยองเพราะมาเที่ยวเกาะช้างเกาะเสม็ดกันครับ เรานั่งดื่มนั่งกิน คุยกันจนเพลิน แล้วก็ได้เข้านอนก่อนเที่ยงคืนครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับพบกันพรุ่งนี้ อรุณสวัสดิ์นะครับ อากาศยามเช้าทะเลเงียบสงบ สดชื่นมากครับ แล้วก็พอมีแสง ให้เห็น แต่สักพักนะครับ สายมาหน่อย เมฆฝนก็เริ่มมานะครับ ทำให้บรรยากาศ เย็นสบายลงอีก ตื่นเช้าๆเลยเดินออกกำลังกายตามชายหาดนะครับ ที่เห็นตรงหน้านะครับก็คือเกาะกูดนะครับ ที่ไม่ค่อยชัดเพราะว่าช่วงนี้มีเมฆหมอกนะครับ นั่งชมทะเลกับบรรยากาศดีๆจิบกาแฟฟินเลยครับ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วความสุข เราหาเองได้กับในแบบของเรา บ้านพักติดทะเลคูทราย เราเช่าหลังหนึ่ง 1,200 บาทราคาไม่แพงนะครับแต่ที่นี่ยังไม่มีห้องครัวหรือร้านอาหาร ของตัวเองบริการนักท่องเที่ยวนะครับแต่สามารถที่จะสั่งให้ ที่พักจัดเตรียมอาหารให้ได้นะครับแนะนำเป็นอาหารทะเลนะครับสดจริงๆนะครับแล้วก็จะได้อุดหนุนคนในพื้นที่นะครับและในอนาคตนะครับที่พัก ติดทะเลบ้านคูทรายก็จะมีร้านอาหารบริการให้นะครับบ้านพักติดทะเลคูทรายนี้นะครับได้รับมรดกมาจากอากงนะครับสู่ลูกสู่หลานนะครับซึ่งเราน่าจะมาสนับสนุนโดยการมาเที่ยวเพื่อกระจายรายได้ให้กับชุมชนคนในพื้นที่ได้เข้มแข็งนะครับเราให้ที่นี่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only.